สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ข่าวสารการสอบบรรจุเข้ารับราชการ ของสำนักงบประมาณ สอบบรรจุครั้งแรกรับทั้งสิ้นทุกตำแหน่งรวมกันกว่า 30 อัตรานะครับ แต่เบื้องต้นท่านต้องเป็นผู้ผ่านการสอบ ภาคกของกพนะ มาดูกันนะครับว่ามีตำแหน่งไหนที่เปิดสอบบ้าง ก็คือเริ่มต้นที่ตำแหน่งนักวิเคราะห์งบประมาณปฏิบัติการ ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการ ตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบภายในปฏิบัติการ ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุ ปฏิบัติการ และสุดท้ายคือตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการนะครับ เงินเดือนที่ได้รับเนี่ยเนื่องจากเป็นสายวิชาการนะ เริ่มต้นที่ 15,000 บาทเท่ากันทุกตำแหน่ง แต่ว่าการบรรจุแต่งตั้ง ถ้าเป็นนักวิเคราะห์งบประมาณปฏิบัติการ แตกต่างตรงว่า อาจจะได้บรรจุที่ต่างจังหวัดด้วยนะครับ เพราะเขาวงเล็บว่าส่วนกลางและหรือต่างจังหวัด ส่วนตำแหน่งอื่นเนี่ยก็บรรจุที่ส่วนกลางนะครับ อัตราว่างครั้งแรกเยอะสุดก็คือตำแหน่งนักวิเคราะห์งบประมาณปฏิบัติการ 20 ตำแหน่ง นักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการว่าง 4 ตำแหน่ง นักวิชาการตรวจสอบภายในปฏิบัติการ 2 ตำแหน่ง นักวิชาการพัสดุปฏิบัติการ 3 ตำแหน่ง และนิติกรปฏิบัติการ 1 ตำแหน่งนะครับ นี่เพียงแค่บรรจุครั้งแรกนะ อย่าใจเสียนะ เขาก็จะเรียกจนหมดบัญชี หมายถึงว่าเลือกภายใน กำหนด 2 ปีนะครับก็จะเรียกเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถัดไปก็มาดูที่ การรับสมัคร แน่นอนนะครับ ภาคกของกพเขาบอกว่า ต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ภายในวันสอบแข่งขันวัดความเหมาะสมกับตำแหน่งก็คือวันสอบสัมภาษณ์ นั่นแสดงว่าตอนสอบข้อเขียนเนี่ย ท่านอาจจะยังไม่มีผลสอบก็ได้นะ แต่พอวันสอบสัมภาษณ์ ท่านต้องมีนะครับ ต้องเป็นผู้สอบผ่าน ภาคกของกพนะ ในระดับเดียวกัน กับคุณวุฒิที่ใช้สมัครสอบหรือว่าสูงกว่าก็ได้ เช่นวุฒิท่านปริญญาตรีใช่ไหมครับ สายวิชาการ ท่านได้ภาคกปโทเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ แต่ต้อง ภายในวันสอบสัมภาษณ์ท่านต้องมีนะ ทีนี้นะครับรับสมัครสอบก็คือว่าผู้ประสงค์จะสมัครสอบแข่งขันบรรจุเข้ารับราชการ สมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 2565 ถึงวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ไปที่เว็บไซต์นะ เดี๋ยวผมแนบให้นะครับ ทั้ง 2 เว็บนะ bb.go.th ก็ได้ bbthaijobjob.com ก็ได้ แล้วก็กรอกใบสมัครให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนด ระบบก็จะมีแบบฟอร์มการชำระเงินให้ท่าน ไปชำระเงินผ่านบมจ.ธนาคารกรุงไทย ท่านปริ้นออกมาในกระดาษ A4 1 แผ่นนะครับ แล้วก็ ไปชำระเงินที่กรุงไทย ตั้งแต่ 15 มิถุนายน 2565 ถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 ผ่านช่องทางการชำระเงินดังต่อไปนี้ ถ้าไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ไปทุกสาขาได้หมดเลยนะ ในวันเวลาทำการของธนาคารนะครับ ถ้าไปชำระเงินค่าสมัครผ่านตู้ ATM หรือว่าใช้ระบบแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ก็เปิดชำระเงินตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 2565 ถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 ภายในเวลา 22 นาฬิกานะครับ ชำระเงินเสร็จแล้วท่านเก็บหลักฐานการชำระเงินไว้ด้วยนะครับ การสมัครมีค่าธรรมเนียมการสมัครก็คือ 300 บาท แล้วก็ค่าธรรมเนียมธนาคาร ค่าบริการอินเทอร์เน็ตอีก 30 บาท รวมกันก็ 330 นะครับ ชำระค่าธรรมเนียมแล้วก็จะได้เลขประจำตัวสอบนะ เงื่อนไขการรับสมัครสอบสมัครได้เพียงหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นนะท่านสมัครตำแหน่งไหนแล้วเนี่ย ท่านก็หมดสิทธิ์จะสมัครตำแหน่งอื่นท่านต้องเลือกให้ดีนะครับว่าวุฒิท่านตรงกับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งของตำแหน่งไหนนะดูที่วุฒิการศึกษาให้ดีนะครับ เสร็จแล้วเขาประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบวันเวลาสถานที่สอบและระเบียบเกี่ยวกับการสอบเนี่ยก็จะ ในวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 นะครับในเว็บไซต์เดียวกันนะครับก็ดูได้ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ท่านด้านล่างนี้นะ การสอบ แบ่งเป็น2 part นะครับ part แรกคือการสอบภาคขอนะครับ200 คะแนน แล้วก็ ส่วนที่2เป็นการวัดความเหมาะสมกับตำแหน่งคือการสัมภาษณ์อีก100 คะแนนนะ ก็จะถามประวัติการศึกษาประวัติส่วนตัวประสบการณ์ทำงานอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ท่านต้องเอาภาคขอก่อนนะให้สอบผ่านภาคขอก่อนส่วน ใครที่สอบผ่านแล้วเดี๋ยวภาคคอค่อยเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์นะครับ หลักฐานการสมัครสอบ หลักฐานที่ต้องนำมาในวันสอบแข่งขัน ที่ใช้เฉพาะตำแหน่งคือภาคขอหรือว่าสอบข้อเขียนเนี่ย ท่านเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนนะ หรือบัตรประจำตัวเจ้าที่ของรัฐซึ่งมีรูปถ่ายลายมือชื่อเลข13หลักชัดเจน หรือจะเป็นใบขับขี่ก็ได้นะครับ ที่มีเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก หรือหนังสือเดินทางพาสปอร์ต ฉบับจริงนะ หรือเอกสารรับรองรายงานการมี บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง เพื่อแสดงตนในวันเข้าสอบไม่อนุญาตให้ใช้สำเนานะครับ ถ่ายสำเนามาไม่ได้นะ เอกสารต้องไม่หมดอายุด้วยนะครับ จะให้ดีก็บัตรประจำตัวประชาชนดีสุดแล้วนะครับ ดูบัตรด้วยนะ อย่าให้บัตรหมดอายุนะครับ หลักฐานที่ต้องนำมาใช้ในการสอบสัมภาษณ์ หรือวัดความเหมาะสมกับตำแหน่ง เดี๋ยวท่านค่อยรอท่านสอบภาคขอก่อนก็ได้นะ ถ้าท่านผ่านการสอบ ค่อยเตรียมหลักฐานการสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งก็มีไม่เยอะนะ เสร็จแล้วการประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านการแข่งขันนะครับ เพื่อวัดความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง และมีสิทธิ์เข้าสอบสัมภาษณ์เนี่ยก็ภายในเดือนกันยายน 2565 ใช้เวลารอนานพอสมควรนะ อาจจะไปบรรจุตอนต้นปีงบประมาณ 2566 ก็เป็นได้นะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นนะทำลายนะครับ เกณฑ์การตัดสินก็ ในทุกภาคเนี่ยต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า60%นะครับ การขึ้นบัญชีก็จะเรียงลำดับตามคะแนนของผู้สอบผ่าน ภาคขอนะกับภาคคอเนี่ยจากมากไปหาน้อยนะครับ ถ้าได้คะแนนรวมกันเท่ากัน ผู้ที่ได้คะแนน ภาคการสัมภาษณ์ มากกว่าอยู่ลำดับดีกว่านะ ถ้าคะแนนสัมภาษณ์นะครับเท่ากัน ก็จะดูที่เลขประจำตัวสอบนะครับ ใคร เลขน้อยนะครับ น้อยก็จะได้อยู่ลำดับต้น เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องสมัครให้ไวชำระเงินให้เร็วนะ เพื่อจะได้เลขประจำตัว ในระดับต้นๆนะครับ เผื่อว่าคะแนนเท่ากัน และคะแนนภาคสัมภาษณ์หรือภาคคอเท่ากันอีก ต้องมาวัดกันที่ เลขประจำตัวสอบนะครับ ขึ้นบัญชีไว้2ปีนะ เหมือนผมเกริ่นตั้งแต่แรก บรรจุล็อตแรกให้ครบ 30 อัตราเสร็จแล้วก็ขึ้นบัญชีรอเรียกนะครับ บรรจุแต่งตั้งก็ตามลำดับนะครับที่เราจัดไว้นะ ทั้งนี้นะครับสำนักงบประมาณไม่รับโอนผู้สอบแข่งขันได้ที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐทุกประเภท ไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้นนะครับ นี่คือสาระสำคัญหลักส่วนเรื่องของ แต่ละตำแหน่งนะครับทำงานอย่างไรบ้าง ลักษณะงานเป็นอย่างไรก็แนบท้ายประกาศนี้นะ เนี่ยเรากำลังดูนะครับ นัก วิเคราะห์งบประมาณปฏิบัติการนะครับ ที่สำคัญเนี่ยท่านต้องดูวุฒิการศึกษานะ ว่าคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งเขาให้จบทางด้านใดมาบ้าง ตัวอย่างนะ ก็นักวิเคราะห์งบประมาณเนี่ยบอกว่า ได้รับปริญญาตรีหรือวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชานิติศาสตร์ ใครสมัครนิติกรนะ ก็สมัครนักวิเคราะห์งบประมาณได้ด้วยเห็นไหมครับ สาขาวิชารัฐศาสตร์ สาขาวิชาบริหารรัฐกิจนะครับ สาขาวิชาคณิตศาสตร์และสถิติ สาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ หรือสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะ ก็หลากหลายพอสมควรนะครับ หลักสูตรออกอะไรบ้างเห็นไหมภาคขอ ท่านต้องเตรียมตามนี้เลยนะ แต่ละตำแหน่งอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ เช่นของนักวิเคราะห์งบประมาณเขาบอกว่าสอบภาคขอ 200 คะแนนเกี่ยวกับ ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจการเงินการคลังและการงบประมาณและพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังภาครัฐ พ.ศ. 2561 ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการงบประมาณการวางแผนการจัดทำอนุมัติบริหารและติดตามประเมินผลตามพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ 2561 ก็เตรียมตามนี้เลยนะ ส่วนใครสมัครตำแหน่งอื่นก็ดูนะครับแต่ละตำแหน่งเขาก็ระบุไว้อยู่แล้วนะครับ ท่านสามารถดูได้ก่อนอื่นต้องปริ้นออกมานะแล้วก็อ่านให้ละเอียดนะครับ ดูคุณสมบัติให้ดีว่าเราตรงหรือเปล่านะแล้วก็เตรียมเนื้อหาตามที่ประกาศบอกมาเลยนะว่าสอบอะไรบ้างแล้วก็เสิร์ชใน Google นะ แล้วก็อ่านนะครับ เสร็จแล้วก็สรุปย่อ เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบข้อเขียนต่อไปนะ นี่คือสาระสำคัญที่ต้องการจะบอกให้ผู้ที่จะสอบนะครับบรรจุราชการที่สำนักงบประมาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับได้บรรจุทุกคน ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ